Hello everyone สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เปิดกันแบบ energy แบบล้นหลามมากแม่ คือไปเอา energy นี้มาจากไหน <laughs> เมื่อคืนนอนเยอะหรอ มันดีดๆนิดนึง แต่ต่อให้เรานั้นจะ energy พรั่งพรูออกมามากแค่ไหน แต่ปากของเรานั้นยังคงซีดอยู่ ไม่ได้จ้ะ เราจะกลายเป็นคนป่วยที่ดูพยายามฝืนทันที เพราะฉะนั้นไปหยิบลิปมาทาเดี๋ยวนี้จ้ะ วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาลองเจ้าตัวนี้เลยค่ะ 3 in 1 lip matte นะคะ จากแบรนด์ที่มีชื่อว่า Common ดูปากกิ๊กชัดๆนะคะ Common สำเนียงไทยก็คือ Common นั่นแหละทุกคน แบรนด์นี้นะคะเพิ่งออกคอลเลกชันแรกมาซึ่งก็คือคอลเลกชันนี้เลย คอลเลกชันนี้นะคะมีชื่อคอลเลกชันว่า Moods ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่า Start your day with the best mood Start your day with the best mood โอ้ยแม่ชอบมาก ชอบความกิ๊บเก๋ยูเลกานี้อะทุกคน รู้เลยว่าแก่ ชอบความเก๋ไก่สไลเดอร์นี้มาก ทุกคนไปลองกันดีกว่าจ้ะว่าเมื่อขอลองก่อนนะ ลองเจ้าตัวนี้ไปแล้ว เราจะควักหรือเราจะพักก่อน ไปกันเลยจ้า มาค่ะทุกคนเราไปเริ่มที่แพ็กเกจของเขาแบบทุกครั้งทุกคราทุกๆวิดีโอของเราเลยทุกคนบอกว่ากูเบื่อแล้วช่วยไปเริ่มจากอย่างอื่นไม่ได้เริ่มจากอย่างอื่นไม่ได้นะเพราะว่าเราต้องแกะก่อนนะทุกคน <laughs> เราต้องเริ่มจากแพ็กเกจก่อนนะคะอย่างแรกนะคะแพ็กเกจเขาตอนที่เราแบบเปิดกล่องพัสดุมาแล้วเราแบบ oh my god น่ารักมาก เราชอบความลงตัวทุกอย่างมันลงตัวหมดเลยค่ะ ชอบดีไซน์ที่คิดออกมาสีที่ใช้ ชอบเราไม่รู้จะพูดอะไรทุกคนเนี่ยตรงนี้ก็จะมีชื่อแบรนด์บอกพร้อมกับชื่อรุ่นนะคะ ข้างหลังเนี่ยก็จะมีพวก ingredient แล้วก็คำเคลมเล็กๆบอกนะคะ รายละเอียดต่างๆที่มันควรจะรู้เนี่ยคือเขาเขียนไว้ชัดเจนครบหมดทุกอย่างนะคะ Facebook ของแบรนด์ก็มีอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ด้านล่างนะคะที่ก้นเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์บอกชื่อสีแล้วก็เบอร์ของสีลิปด้วยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเราเริ่มแกะกันเลยดีกว่าจ้ะ เขามีซีลมาให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลืมแกะซีลออก ถ้าเราจะไม่ป่นแล้วนะ เราจะแกะไปเลย แกะไม่ออก ซีลแน่นหนามากแม่ บอกเจ้าของแบรนด์นะคะ เนี่ยหนาไปไหม แกะไม่ออก ออกแล้ว เลือด เลือดออกแล้ว กรรไกรเถอะ หากรรไกร แกะออกมานะคะ ด้านในก็จะเป็นกระดาษแบบผิวแมทแบบนี้เลยนะคะ เราจะแกะแล้วนะจ๊ะ ได้แล้วนะคะ ขยันซีลมาก ซีลด้านนอกไม่พอ ซีลด้านในอีก ทุกคนรู้แต่สีนี้น่ารักมากเลยอะขยันซีลอะแต่นี่ขี้เกียจแกะอะทุกคน แกะก่อนนะ มันจะเป็นซีลที่มีรอยปะมาแบบนี้นะคะ คือเราแกะออกได้แบบง่ายๆเลย ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์แกะออกมาก็จะพบกับหลอดมีความ matte matte ขุ่นๆแบบนี้นิดนึงนะคะ แต่ว่ายังเห็นสีลิปอยู่ จริงๆอะเราเป็นคนที่ค่อนข้างชอบแท่งลิปที่มันเห็นสีลิปข้างในโดยที่ไม่ต้องมานั่งดูที่อื่นอะไรเงี้ย แต่คือเขาก็มีชื่อสีบอกด้านล่างอยู่ดีนะคะ โดยรวมคือไม่มีอะไร เราสวอชให้ดูหนึ่งสีนะคะ ว้าวสีนี้ เฮ้ยทุกคนเนื้อมันไหลนะ ตอนแรกอะว่าเขาบอกว่ามันเป็น velvet matte ใช่ไหมเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเนื้อมันจะไหลแบบนี้นะคะ เนื้ออันนี้มันเป็น liquid เลยนะ เนื้อมันค่อนข้างเป็นน้ำนิดนึง pigment โคตรชัดทุกคน อันนี้คือทาบางๆ สีชัดมากแบบ เราว่าคงต้องเบามือกับเขานิดนึงนะคะเพราะว่าสีแบบชัดแบบโคตรชัดอะไปสวอชมาแล้วครบทั้ง 4 สีนะคะ เริ่มจากนี่เป็นไง สีแรกนะคะ มีชื่อสีว่า Loving สีนี้จะดูแบบละมุนีชมพูตุ่นๆแบบนูดชมพูตุ่นๆดูลูกคูณเนอะดูเป็นแบบสว่านอะไรอย่างเงี้ย สีถัดมานะคะ ชื่อสีว่า Dirty Dirty นะคะ ทุกคนไม่ได้แปลว่าสกปรกนะคือแบบน้ำตาลแซ่บๆยั่วๆใส่ฝอใครชอบแบบสุดปัวสุดปังใส่ฝอคืออันนี้เลยนะคะ น้ำตาลแบบที่มันตะโกนบอกว่าน้ำตาลอะนึกออกปะคือดูแบบช็อกโกแลตโกโก้มีผสมแดงๆนิดหนึ่งสีนั้นเลยค่ะ สีน้ำตาล และสีต่อมานะคะ คือชื่อสีว่า Cheerful นะคะทุกคน ซึ่งเป็นสีที่แบบ ส้มส้มแบบสดใสมาก เป็นส้มแบบส้มที่มีอมแดงๆนิดนึง ดูสดใสซาบซ่ามากแม่ สีต่อมานะคะ ก็จะเป็นสี Passionate นะคะ ซึ่งเป็นสีที่แดงแบบสุดปัวสุดปังอะทุกคน แดงแบบผู้ชายรักผู้ชายหลงอย่างนี้ ซึ่งเราค่อนข้างชอบสีที่เขาทำออกมานะคะ เพราะว่ามันดูแบบชัดเจนอะมันดูว่าแบบฉันคือสีชมพู ฉันคือสีน้ำตาล ฉันคือสีส้ม ฉันคือสีแดง คือมันไม่ได้งงว่า เอ๊ะ ฉันเป็นสีอะไรวะ เอ๊ะ ฉันเป็นสีชมพูหรือเปล่า เอ๊ะ หรือว่าน้ำตาลวะ ชมพูติ่งน้ำตาลหรือว่าน้ำตาลติ่งชมพูคือมันไม่ได้ดูงงๆอ่ะ คือมันดูชัดเจนในแต่ละสีแล้วคือเห็นภาพว่าผู้หญิงแบบไหน อารมณ์ไหนที่จะทาสีนั้นๆนะคะ แล้วถ้าพูดถึงเรื่องตัวเนื้อเนี่ย มันไม่ได้รู้สึกตึงเลยทุกคน คือแม้ว่ามันจะแห้งแล้วตอนนี้มันก็ไม่ได้ตึงนะคะ แล้วก็การตกร่อง มันไม่ได้ดูตกร่องอ่ะ มันดูแบบเติมร่องลึกได้ด้วยซ้ำนะคะ เห็นปะ แต่ว่าถ้ายังไม่แห้งเนี่ยมันก็จะเลอะเทอะนิดนึง แต่ว่าถ้าแห้งแล้วเนี่ยมันเกลี่ยไม่ไปแล้วนะคะ แน่นอนว่าโซมาแบบนี้นะคะ ทาที่ปากสักทีนะคะ เราอะบอกแล้วนะว่า pigment สีมันค่อนข้างแน่น เพราะฉะนั้นเริ่มไปน้อยๆก่อนนะคะ ไหนว่าน้อยไง ไหนว่าน้อยไง นี่คือไม่น้อยแล้วนะ มันเกลี่ยง่ายมากเลยนะคะ ตอนที่มันยังไม่แห้งอะ ทาเบนๆไม่มีอยู่จริง คือแบบแปรงเขามันค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทุกคนทาด้วยแปรงเขาก็ระวังนิดนึงนะคะ ดูเป็นสาวหวานเนาะอันไหนบอกว่าจะทา blend มันแบบมัน blend ได้มากกว่านี้ปะ คือมันไม่ทันแล้วเพราะว่ามันแตะไปแรงเกินไปเดี๋ยวสีต่อไปเราจะพยายามทาให้มัน blend กว่านี้นะทุกคนเฮ้ยมันทาง่ายมากเลยอะแล้วมันเกลี่ยง่ายมากตอนนี้คือเสร็จแล้วนะคะเราแค่ขอเก็บขอบปากนิดนึง เฮ้ยสีนี้สวยดูแบบลูกคุณอะแล้วที่ทาอยู่ตอนนี้ไม่ได้รู้สึกว่ามันเหนียวเหนอะหนะแล้วก็มันแห้งแล้วเพราะว่าเราทาน้อยอะสีนี้คือสวยมากเลยอะ อ่ะเดี๋ยวเราจะทาเต็มปากนะคะเท่าที่ทาเบลอๆเนี่ยคือสวยแล้วนะคือไม่ต้องทาเยอะกว่านี้แล้วแต่ว่าเราจะทาเยอะกว่านี้ให้เผื่อว่าใครที่แบบชอบแบบแน่นๆอ่ะจัดการให้เลยนะคะ จริงๆ pigment สีเขาค่อนข้างชัดตั้งแต่ทา layer แรกแล้วนะทุกคนเพราะว่ามันดูแบบกลบสีปากได้ประมาณนึงแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบทั้งหมดนะ ทุกคนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะติดแปรงมาเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาลงก็คือระวังด้วยนะคะ ทุกคนนี้ไม่ได้เป็นที่ลิปเขานะเป็นที่ปากเราแห้งเองนะคะเพราะว่าเราป่วยอะ โอ้โหสุดปัว ทุกคนเท่าที่เราทาเต็มปากไปนะคะตอนนี้คือเรารู้สึกว่าเราชอบความสบายปากของเขาเลยหนึ่งแล้วก็สีคือโคตรชัดสีปากคล้ำคืออะไรไม่รู้จัก pigment สีคือชัดสุดๆปากคล้ำนี่คือกลบดีมากนะคะพอซูมเข้ามาทุกคนก็จะเห็นว่าเขาไม่มีอาการตกร่องนะคะอาจจะมีการเน้นร่องปากบ้างซึ่งเราว่ามันเป็นปกติของลิป matte นะคะแต่ที่ชอบคือมันไม่ได้รู้สึกปากแห้งแล้วก็ชอบที่เขาไม่ติดกัน ถือว่าทำได้ดีเลยทาแบบ layer เดียวนี่คือโคตรดีแล้วชอบมากทุกคนทา2 layer ก็คือยังคงรู้สึกสบายปากอยู่ซึ่งดีมากๆค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปสวอชต่อให้ครบก่อนนะจ๊ะ ทุกคนไปสวอชมาจนครบทุกสีแล้วนะคะ แล้วก็เอาเรื่องสีเนี่ยพักไว้ก่อน เอาเรื่องเนื้อก่อนนะ เรื่องที่เราชอบเลยคือ 1 เม็ดสีโคตรแน่นทุกคน แม้ว่าเราจะทาสีแบบแค่ blend blend นะ สีก็คือชัดมาก คือ 400 เมตรก็รู้ว่าเราทาลิปอะไรนึกออกไหมสีชัดชอบมากค่ะ อันต่อมาเนื้อลิปอะมันเบาสบายปากมากๆ ด้วยความที่ตอนแรกมันเป็นน้ำแล้วมันเซ็ตตัวจนแห้งอะมันก็แห้งจนไม่ได้ matte จนตึงปากหรืออะไรขนาดนั้นเลย คือเราโคตรชอบเนื้อเลยเอาจริงแล้วก็สบายปากมากๆเลยค่ะ แล้วเรื่องต่อมาที่เราชอบอีกก็คือปกตินะเราทาลิปแบบเต็มปากไม่ค่อยเก่งยิ่งถ้าเป็นลิป matte ที่แห้งไวๆอ่ะเราจะรู้สึกว่าแบบทาไม่ได้ทาแล้วมันไม่สวยอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือทาทับได้ทุกคนเป็นลิป matte ที่แห้งแต่ทาทับได้งงปะคือมันทาทับอันเก่าได้โดยที่ไม่ทะเลาะกับอันเดิมที่อยู่บนปากอ่ะซึ่งเราชอบข้อนี้ของเขามากๆ ข้อต่อมาที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือเขาลบง่ายมากไม่จำเป็นต้องใช้ makeup remover ที่แบบกันน้ำหรือว่าสำหรับลิปโดยเฉพาะอะไรเงี้ยคือใช้ makeup remover ปกติก็ลบได้คือปกติเราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบที่จะ swatch สีลิปให้เท่าไหร่เพราะว่าเราจะว่าขี้เกียจก็ได้มันขี้เกียจด้วยแล้วมันก็เจ็บปากอะทุกคนมันบางทีมันลบแล้วก็ทาแล้วก็ลบแล้วก็ทาแล้วมันเจ็บปากแต่อันเนี้ยคือทาตั้ง4สีแล้วไม่ได้รู้สึกว่าเจ็บปากเลยนะคะ คือสบายมากๆ เพราะว่ามันลบง่ายไม่ต้องถูอะชอบมาก พอซูมมาดูก็จะเห็นว่าเขาไม่ตกร่องแล้วก็ไม่สร้างคราบตรงไหนให้เลยแม้ว่าจะทาลิปแล้วลบแล้วทาใหม่นะคะ ความชุ่มชื้นของปากอะหมายถึงตัวปากอะมันก็ยังชุ่มชื้นดีอยู่ไม่ได้รู้สึกว่าปากแห้งหลังจากทาลิปนะคะเห็นไหมซึ่งเราชอบมากแล้วก็ชอบตรงที่มันไม่ตกร่องไม่เป็นคราบด้วยนะคะดูดิดี ส่วนในเรื่องสีนะคะทุกคนคือเราไม่สามารถเลือกได้จริงๆว่าสีไหนสวยที่สุดสำหรับเรานะเราชอบทุกสีเลยเอาเป็นว่าเลือกเอาละกันว่าวันไหนอยากจะได้ลุคแบบไหนอยากจะเป็นใครนะคะในส่วนของสีเบอร์ที่1นะคะก็คือเราจะหยิบใช้ในวันที่ต้องไปเจอแบบพ่อของลูกวันที่อยากได้ความลูกคุณความกุลสตรีความผู้หญิงน่ารักสาวหวานสีใสละมุนนีสุดแบบหน้าทนุถนอมอะสีนี้คือสุดๆคือแบบผู้ชายเห็นแล้วต้องแบบอุ้ยแม่ของลูกคนนี้แม่ของลูกฉันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนสีนี้คือดีมากสีชมพูนุดนูตุ่นตุ่นดูลูกคุณสุดสีต่อมานะคะก็คือสี Dirty นะคะ คือสีเบอร์ 02 สี Dirty นี่ก็จะดูเหมาะกับสาวๆ boss girl สาวแบบ working woman เราจะหยิบมาใช้คงเป็นวันที่แบบจะไป pitch งานหรือไป present งานแล้วแบบอยากได้ความมันความแซ่บๆยั่วๆเอออันนี้คือแบบใช้ได้หลากหลายมากแบบอยากได้ความมั่นใจตอนไปทำงานหรือว่าอยากได้ความแซ่บๆยั่วๆนัวๆไปปาร์ตี้ก็แบบก็ได้อะก็ไม่ติดอะอันเนี้ยสีนี้คือดีมากสาวๆสายฝอคือห้ามพลาดจริงๆตัวนี้ ต้องตำสีต่อมานะคะก็คือสี Cheerful หรือว่าสีส้มที่เราบอกว่าส้มมากส้มมันอมแดงนิดนึงคือเวลากินส้มแล้วก็จะรสชาติแบบส้มที่เปรี้ยวจี๊ดแต่ว่ามีหวานอมๆหน่อยอะไรเงี้ยไม่ได้แบบดูส้มจนเกินไปนะคะ สีนี้เราว่าเราคงจะหยิบใช้ในวันที่เรารู้สึกว่าขี้เกียจหรือวันที่รู้สึกว่าไม่มี energy เลยลุกขึ้นมาแล้วแบบไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นไม่อยากลุกไปไหนอยากนอนอะไรเงี้ยสีนี้จะช่วยเพิ่ม energy ให้เราได้แบบน่าจะคูณ 10อะทุกคนเพราะว่าสีมันแบบสดใสมากมันดูแบบทาแล้ว fresh อะคือถ้าสมมติเมื่อคืนดูซีรีส์แล้วพระเอกเป็นมะเร็งอะเช้าตื่นมาแบบซึม ซึมก็ลองทาสีนี้ดูนะคะ จะดูดีดขึ้นมาแบบ100เท่า คือดีมากสีนี้สำหรับสาวๆที่ชอบความสดใสสีนี้แนะนำเลยจ้า สีสุดท้ายนะคะทุกคนสี Passionate สีนี้เลย สีแดงยั่วๆฟาดฟาดจิกๆ แบบนี้แม่ คือแบบปังไม่ไหวสีเนี้ย ชอบมาก ไม่รู้จะพูดอะไรเต็ม10แบบไม่หักจะหยิบมาทาวันไหนคะ วันที่รู้สึกว่าฉันอยากกันซีนเพื่อน วันนี้ฉันต้องมีซีนอะฉันต้องเด่นที่สุดในกลุ่ม คือหยิบสีนี้มาทาเดี๋ยวนี้ แบบจะปาร์ตี้หรือว่าจะใช้ชีวิตปกติคือใช้ได้มันไม่ได้รู้สึกว่าแบบ อุ้ยแดงอะไรขนาดนั้น มันไม่ได้รู้สึกว่าขนาดนั้นอะส่วนตัวรู้สึกว่ามันใช้ได้อะมันสวยมากเลยสาวๆที่ชอบลิปแดงอันเนี้ยคือต้องมีอะเป็นแดงเฉดที่เราโอเคมากทุกคน คือแบบเป็นลิปที่ทาไปแล้วแบบผู้ชายรักผู้ชายหลง เพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองได้อีกแบบหลายเลเวลเลย จากคนที่แบบเป็นคนที่ไม่ได้ดูมีเสน่ห์ไม่ได้ดูน่ามอง อันนี้มันดูแบบมองแล้วแบบน่ามองมากน่าหลงใหลมาก คือแบบดี อันเนี้ยสีนี้คือดีจ้ะ ใครที่ชอบลิปแดง ไปตำจ้า ถ้าถามว่าเมื่อขอลองก่อนนะ ลองเจ้าตัวนี้ไปแล้ว เราจะควัก หรือเราจะพักก่อนสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 289 บาทต่อ 1 แท่งนะทุกคน 289 บาทแต่ว่ามันก็ราคาลิปทั่วๆไปเลยนะคะ คือถ้าใครแบบกำลังมองหาลิปแมทสักหนึ่งตัวที่ชอบความสบายปากสีชัดๆ สีแน่นๆ ทา blend blend ได้ทาเต็มปากดี ก็คือตัวเนี้ยต้องไปตามนะคะ เดี๋ยวเราแปะช่องทางการติดต่อไว้ใดๆก็ไปดูกันนะทุกคน แต่อะไรคือเราชอบมาก เออ เราลืมพูดเรื่องคำเคลมปะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคำเคลมของเขาสักนิดนึงจ้า เรามาดูที่ IG ของเขานะคะ มีคำเคลมเขียนอยู่เล็กน้อย ก็คือเขาบอกว่าเป็น Velvet matte lipstick นะคะ เม็ดสีแน่นสีชัดกลบสีปากคล้ำ อันนี้คือแบบติ๊กถูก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 ให้เลยอะคือไม่รู้จะให้กี่ติ๊กเลย คือมันสีชัดมากจริงๆทุกคน คือทุกคนก็เห็นด้วยตาของตัวเองอยู่แล้วนะคะ สีชัดจริง ติ๊กถูกจ้า อันต่อมาเขาบอกว่าผสมวิตามิน E มี argan oil แล้วก็มี Aurora Extract ด้วยนะคะ ถึงว่าเนาะเขาใส่พวกสารบำรุงมันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าปากแห้งเลย ก็คือเป็นข้อดีนะคะ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือเขา 100% cruelty free นะคะ คือไม่ได้ทดลองกับสัตว์นะจ้า อันถัดมาเขาก็บอกว่าไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมแล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ ใดๆโดยรวมคือถือว่าดีมากๆจากใครชอบไปซื้อเลยนะจ๊ะ อ่ะ ก่อนจะไปซื้อก่อนจะตัดสินใจเพิ่มเติมก็ไปดูระหว่างวันกันก่อนจ้า
ทุกคนคือเราแบบว่าถ่ายคลิปเสร็จเนี่ยก็คือมากินข้าวเลยอะแล้วมันก็แบบว่ามันคือข้าวซอยอะเนาะมันเป็นน้ำๆอะทุกคนมันก็จะทำให้ลิปไหลได้นะคะเท่าที่กินมาครึ่งจานเนี่ยทุกคนเรารู้สึกว่าลิปมันก็ไม่ได้หลุดขนาดนั้นอะแต่ว่ามันเริ่มมีความแบบว่าไหลๆนิดนึงแล้วนะเพราะว่ามันเจอความมันแหละเราว่าเขาไปกินก่อนนะจ๊ะ
นี่คือสภาพปากหลังจากกินข้าวซอยไปนะคะ แต่นี่ก็คือติดช้อนติดหลอดประมาณหนึ่งนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะเติมนะ โดยที่ไม่เช็ดอันเก่าออกนะคะ ดูซิว่าจะเป็นยังไง ดู บอกแล้วว่าเขาเติมทับได้ โดยที่มันไม่ทะเลาะกับอันเก่าอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไป blend ก่อนนะจ๊ะทาเสร็จแล้วนะคะ พร้อมกับเก็บขอบปากไปด้วยเพิ่มเติม ทาทับได้ไม่เป็นคราบเห็นปะทุกคน ชอบมาก แล้วก็เดี๋ยวเราดูเรื่องความติดแมสให้เพิ่มเติมว่าเขาติดแมสไปมากน้อยแค่ไหนนะคะ ทุกคนผ่านไปหลายชั่วโมงมากๆแล้วน่าจะประมาณแบบ4ชั่วโมงนะทุกคน โดยรวมนะคะถามว่าลิปเขาติดแมสไหมนะคะ นี่ลิปติดแมสไปประมาณนึง คือถ้าใส่เฉยๆอะมันคงไม่ติดเยอะขนาดนี้หรอกทุกคน แต่นี่คือมันก็ไม่ได้เยอะนะ โดยส่วนตัวเราอะรู้สึกว่าโอเคเลย จริงๆคือเราแบบด้วยความที่อยากรู้ว่ามันติดดีขนาดไหน เผื่อว่าบางคนที่แบบว่าปากแนบกับแมสมากๆ เราก็เลยเอาปากกดไปเลยนะคะ อันเนี้ยมันก็เลยออกมาเป็นประมาณนี้ ถือว่าติดแมสน้อยมาก จริงๆเขาไม่ได้เคลมนะแต่ว่าเขาก็ทำได้ดี อันนี้ถ้ามันไม่บือบอลไปกดปากกด เรากดจริงๆนะเรากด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 นี้เลยอะเพราะเราอยากรู้ไงว่ามันจะติดแมสหรือเปล่า แล้วที่เราเห็นแล้วเราชอบมากคือปากไม่แห้งเลย คือปกติถ้าใช้ลิปแมทเนี่ยเริ่มอยู่ๆปลายปากจะเริ่มแห้ง เริ่มมีความแบบ <laughs> ขอน้ำหน่อย หิวน้ำอะไรเงี้ย อันนี้มันไม่เป็นนะคะ ชอบจ้า ดีจ้า จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำต่อไปด้วยนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรพิมพ์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เดี๋ยวเราจะมาตอบให้นะคะ แล้วก็ถ้าสะดวกไปคุยทางช่องทางอื่นก็ไปได้ตามช่องทางที่อยู่บนนี้เลยนะจ้าวันนี้ไปแล้วนะจ้าสวัสดีจ้า